สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมากับรถเก๋งประหยัดน้ำมันนั่งสบายค่ะพี่ๆ Toyota Altis นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว 1.8 Hybrid High ค่ะ ปี 2020 นะคะ ราคา 559,000 คันนี้จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เลขไมล์100,000 กว่าโลนะคะ สนใจมองหาไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลกาไฟนะคะ สวยมากกลางวันเขาก็จะออกเป็นน้ำตาล แต่ถ้าเป็นแบบว่าโซนกลางคืนหน่อยนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวแคมรี่เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจมองหาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกันฟางฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆจะได้เป็นกระจังหน้าค่ะ โครเมียม2เส้นสวยๆเลยโลโก้นะคะไฮบริดสีฟ้าตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ไฟหน้าใสๆสวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ จมน้ำกับสีกองไม้เปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของล้อแม็กได้เป็นแม็กอลลอย two-tone นะคะ ได้เป็นแม็กอลลอย two-tone ขอบ 17 นะคะ สวยๆแบบนี้ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราขัดให้นะคะ ตัวรถเราขายพร้อมปรับสภาพอยู่แล้ว ตรงไหนไม่เรียบร้อยนะคะ เราปรับสภาพให้ใหม่หมดเลยนะคะ กระจกบานหน้า part เดิมโรงงานเลยค่ะนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆไปเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อย ภายในค่ะ คันนี้เป็นตัว High เนาะก็คือตัวท็อปนะคะของไฮบริดก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในโทนสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ รถปี 2020 ค่ะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าสวยๆตึงๆนะคะ เบาะเดิมโรงงานก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ แบบนี้เลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะพี่ๆ การันตีโครงสร้างสวยเดิมแน่นอน ขอดูนิดนึงคันนี้เป็นรถบ้านหรือรถบุคคลเอ่ยไม่ใช่รถบุคคลรถหน่วยงานหรือรถบุคคลนะคะ คันนี้เหมือนจะเป็นรถบริษัทนะคะพี่ๆเป็นรถบริษัทค่ะข้อดีเลยคือเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะสำหรับรถหน่วยงานปลดระวาง บางท่านกลัวว่าเอ้ยรถจะช้ำไหมใช้ภายในหน่วยงานนะคะจริงๆแล้วไม่ช้ำเลยเพราะว่าเป็นรถ ของบุคคลนั้นๆอาจจะเป็นรถประจำตำแหน่งหรือ ท่านใดท่านหนึ่งในบริษัทที่ได้รับมอบหมายในการใช้นะคะและดูแลคันนี้เลยนะคะแต่บอกเลยว่าสภาพคือสวยมากนะในนี้นะคะสภาพสวยจริงด้านในมาพร้อมกับ แอร์หลังแยกโซนซ้ายขวาและเบาะเขาพับได้แบบนี้ด้วย นะคะ40-60 เลย เบาะหลังพับได้แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดด้านหลังค่ะ ไฟท้ายนะคะพี่ๆใสๆสวยๆด้านหลังมาพร้อมกันนี่เลยไฟ LED และก็ไฟทับทิมนะคะกล้องถอยมีมาให้ เซ็นเซอร์ถอย2จุดนะคะโลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบ นะคะพี่ๆติดอยู่ครบเลย และรายละเอียดด้านใน นะคะด้านในมาพร้อมกับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะอุปกรณ์ครบเลยค่ะพี่ๆรอยเชื่อมรอยซีลนะคะ นี่เลยเดิมๆโรงงานนะคะสวยๆแบบนี้ เนี่ยค่ะรอยเชื่อมรอยซีลไม่องเม็ดอาร์ตนะคะเดิมหมดเลย นะคะสวยเดิมหมดเลยหัวน็อตไม่มีขยับ นะคะ ไฟท้าย part เดิมโรงงานเช่นกันนะคะหัวน็อตไม่มีขยับเลยสวยๆนะคะอย่างที่แจ้งเลยของเราเป็นรถคัดเกรด A นะคะการันตีโครงสร้างสวยเดิมทุกคัน ยอดขายนะคะปี 2569 นี้นะคะตั้งเป้าไว้ เดือนละ200คันเราทำไปได้แล้วเดือนแรกเลยนะคะต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไว้ใจ บริษัทเพชรยนต์นะคะและไว้ใจน้องฟางให้ดูแลนะคะแต่บอกเลยว่าซื้อรถที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวรถเราคัดเกรด A นะคะคัดเกรด A การันตีโครงสร้างทุกคันค่ะพี่ๆนะคะ ดูรถให้ลูกค้านะคะก็เหมือนดูรถให้คนในครอบครัวนะคะบอกเลยว่าทุกคันเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะอันนี้มีม่านหลังให้ด้วย สวยๆเลยภายในไม่มีช้ำเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะเบาะหนังสวยๆตึงๆไม่มีฉีกขาดเลย ลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะรายได้2เท่าของค่างวดนะคะออกได้เลยสบายๆ นะคะ นี่เลขไมล์100,000ต้นๆขออภัยนะคะ116,000 กว่าโลค่ะ นะคะคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction เรื่อง option ไม่ต้องพูดถึงจะเต็มอยู่แล้วนะคะหน้าจอ touch screen กล้องถอยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะสามารถปรับโหมด EV Mode Drive Mode ค่ะ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบเลย นะคะ ขับดีมากอัตราเฉลี่ยนะคะ การสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23-24 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะสำหรับToyota Altis Hybrid นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์1,800ด้วย นะคะ อัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ช่วงล่างดีมากนะคะ ช่วงล่างเปลี่ยนเป็น TNGA แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็เป็นอิสระ ปีกนกนะคะ ขับดีมากจริงๆ แนะนำเลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถนัดทดลองขับได้ด้วยนะคะ ที่บริษัท เพชรยนต์น้องฟางจะประจำอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ พี่ๆ เนี่ยค่ะ ของเราก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะ ตรงนี้จะเป็นสำนักงานใหญ่ นะคะ คันนี้ก็คือเข้าใหม่เพิ่งปรับสภาพเสร็จ แต่ว่าการปรับสภาพของเราตอนตั้งขายเนี่ยอาจจะยังไม่100%นะคะ จะอยู่ประมาณ 70%นะคะ พี่ๆก็สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้ค่ะ เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ พี่ๆ เครื่องยนต์แห้งๆค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มนะคะ ของคราบน้ำมันเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับ ในตัว แบตเตอรี่นะคะ ยังรับประกันของ Toyota อยู่นะคะ เพราะว่าทาง Toyota เขารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ย 10 ปี อันนี้รถปี 2020 นะคะ ก็เหลืออีกประมาณ 4 ปีเนาะ 4 ปีใช้งานได้สบายๆเลยนะคะ พี่ๆไฟหน้า part เดิม คือตัวรถเนี่ยเราคัดมาให้แล้วนะคะ อย่างที่แจ้งเลยเป็นรถมือ 2 คัดเกรด A นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างรถนะคะ เดิมแน่นอน หากพี่ๆไม่สบายใจนะคะ เดี๋ยวเรามีบริการ ส่งรถตรวจโครงสร้างให้ด้วย 274 จุดนะคะ พร้อมเอกสารใบเซอร์ตรงนี้เป็นบริษัทนะคะ ชั้นนำของประเทศไทยมาตรฐานเยอรมนีนะคะ มาตรวจให้ อันนี้เรามีตรวจรถให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆสบายใจได้ค่ะ ออกรถที่เพชรยนต์หรือออกรถกับน้องฟางนะคะ ดูแลเหมือนคนในครอบครัวแน่นอนตัวรถเราคัดเกรดมาให้แล้วสวยๆนะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก ถ้าใครชอบนะคะ หรือมองหาไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลกาไฟนะคะ เป็น 1.8 Hybrid High ตัวท็อปสุดเลย ปี 2020 เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ 100,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ ราคา 559,000 นะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ทักแชทนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างได้เลย 0642539366 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดการออกรถนะคะ หรือสอบถามตัวรถต่างๆนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับวันนี้น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ